เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศบคพบผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะคะ เก้าสิบห้า รายค่ะ เป็นการติดเชื้อในประเทศ เก้าสิบสาม รายมาจากต่างประเทศ สอง ราย ทำให้ผู้ป่วยสะสมตอนนี้ทะลุไป สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายแล้ว แพทย์หญิงพันประภายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคค่ะ เปิดเผยตัวเลขสถานการณ์ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยตอนนี้อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลกค่ะ พบการติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบห้า ราย ยืนยันผู้ป่วยสะสม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก ราย ยังคงรักษาอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ราย และเสียชีวิตสะสมคงที่อยู่ที่ แปดสิบสาม รายค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ เป็นการติดเชื้อในประเทศ เก้าสิบสาม รายค่ะ คือเดินทางมาจากต่างประเทศเข้า state quarantine อีก สอง ราย โดยเป็นการค้นหาเชิงรุก สี่สิบเอ็ด ราย เข้าระบบเฝ้าระวังและระบบบริการสาธารณสุข ห้าสิบสอง ราย ทางนี้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ตามพื้นที่เสี่ยงค่ะ วันนี้สมุทรสาครก็มีผู้ป่วยใหม่ ห้าสิบสี่ ราย กรุงเทพมหานครมีผู้ป่วยใหม่ สอง ราย และจังหวัดอื่นๆมีผู้ป่วยใหม่ สามสิบเจ็ด รายค่ะ กระทรวงพาณิชย์เผยนะคะว่าเศรษฐกิจโลกเริ่มจะดีขึ้นค่ะ การกระจายวัคซีนเกิดขึ้นแล้ว ดันการส่งออกมกราคมเป็นบวกได้ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ซึ่งถือว่าเป็นการบวกในรอบ สอง เดือน ติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
นายภูสิทธิ์ รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนคกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงสถิติการส่งออกของประเทศในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าการส่งออกขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหก ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเป็นการขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่สอง จากปัจจัยที่สำคัญมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายประเทศที่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งประสิทธิภาพของวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เริ่มเห็นผลชัดเจน และมีการกระจายวัคซีนในวงกว้าง ส่งผลทำให้ความต้องการสินค้าและความเชื่อมั่นกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ขวัญใจนวลจันทร์ ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
เจ้าหน้าที่แถลงผลการทลายโกดังผลิตสินค้าปลอมค่ะ ซึ่งมีทั้งผงชูรสน้ำยาล้างจานและสบู่ยี่ห้อดังย่านลำลูกกา พลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ร่วมกับเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ค่ะแถลงผลการทลายโรงงานลักลอบผลิตผงชูรสน้ำยาล้างจานและสบู่สวมยี่ห้อชื่อดังย่านลำลูกกาค่ะหลังจากรับร้องเรียนว่ามีโรงงานแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา มีการลักลอบผลิตสินค้าปลอมนะคะจึงเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าก็พบแรงงานต่างด้าวจำนวนหนึ่งนะคะกำลังบรรจุผงชูรสยี่ห้อหนึ่งค่ะน้ำยาล้างจานยี่ห้อหนึ่งแล้วก็สบู่อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะโดยจากการสืบสวนพฤติกรรมค่ะมีการลักลอบปลอมสินค้ามากว่าหนึ่งปีแล้วค่ะโดยแบ่งบรรจุผงชูรสที่ไม่ได้มียี่ห้อแล้วนำมาผสมเกลือก่อนจะบรรจุใส่ถุงนะคะแล้วก็พิมพ์ยี่ห้อซึ่งถือว่าเป็นยี่ห้อดังในท้องตลาดและก็มีการผลิตน้ำยาล้างจานโดยแบ่งบรรจุจากน้ำยาล้างจานที่ผสมเองและก็มาบรรจุถุงที่พิมพ์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งในตลาดเช่นกันส่วนสบู่ก็นำมาห่อพลาสติกแล้วก็บรรจุลงกล่องคล้ายกับยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ส่งสินค้าสำเร็จรูปไปขายในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะอย่างเช่นยะลาปัตตานีนราธิวาสซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางทั้งหมดไว้ค่ะรวมถึงอุปกรณ์การผลิตและเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตอีกจำนวนหนึ่งด้วยเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฐานผลิตอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตและปลอมตามพรบวัตถุอันตรายพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าและตามพรบเครื่องสำอางพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซึ่งตำรวจก็จะเชิญผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษกันต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น